สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม 2567 ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันครับนับถอยหลังอีก 1 สัปดาห์ ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์จะปิดทำการแล้วนะครับโอ้โหการบ้านของบาร์ซ่ายังไม่เสร็จสิ้นเลยนะดิวขาออกเนี่ยก็ทยอยปล่อยออกไปแล้วนะครับทั้งปล่อยแบบถาวรหรือว่าย้ายแบบยืมตัวแต่เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีการย้ายออกมากกว่านี้ด้วยเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามทั้งหมดกันส่วนดิวขาเข้านะครับที่คาดหวังได้มากที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเฟเดริโก เคียซ่านะมีสื่อบอกว่าบาร์ซ่ายื่นข้อเสนอไปให้กับยูเวนตุสแล้วด้วยเดี๋ยวเรามาฟังข่าวกันนะส่วนลาฟาเอล เลอา CEO ของ AC มิลานออกมาปัดแล้วนะครับบอกว่าไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นเลยนะกับการที่เลอาเนี่ยจะย้ายไปอยู่กับบาร์ซ่าแล้วก็ตำแหน่งแบ็คขวานะชูเอาการเซโลเนี่ยมีทีมจากซาอุอัลฮีลาวนะติดต่อไปหาแมนซิตี้นะครับมีการยื่นค่าตัวกันแล้วแต่บาร์ซ่าก็ยังไม่ได้ล้มดิวนี้สักทีเดียวนะเพราะว่าเหมือนกับใจนักเตะเนี่ยเขายังอยากจะมาเล่นให้กับเราอยู่นะแต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็วางแผนสำรองไว้เมื่อวานรายงานไปกับมาร์คปูบิลนะกองหลังของอัลเมเรียนะครับนี่เป็นตัวจริงของสเปนชุดคว้าเหรียญทองโอลิมปิกนะบาร์ซ่าก็สอบถามไปเบื้องต้นแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเอา stat มาเปรียบเทียบกันนะกับชูสกุนเด้จะได้เห็นความแตกต่างเรื่องของทักษะ skill นะแล้วก็เรื่องไนกี้เอาวันนี้เดี๋ยวมีอัปเดตกันด้วยที่หลายคนถามว่าทำไมยังไม่บรรลุกันสักทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันฝากกดไลค์นะครับขอคนละ1ไลค์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะใครยังไม่ได้กด sub ผมก็ฝากกดด้วยอยากยอด sub เหมือนพี่โด <laughs> นะพี่โดแม่งโหดชิบหาย20 ล้าน sub ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนกับ NT29 Racing Shop ร้านขายอะไหล่แต่งมอเตอร์ไซค์มีให้เลือกหลากหลายแบบปลอกแฮนด์ปั๊มเบรกและอื่นๆบอกว่ามาจากผมรับส่วนลดพิเศษ 5-10% นะครับก็เข้ามาสั่งซื้อกันได้รับประกันของดีนะมีคุณภาพแล้วก็ไม่โกงแน่นอนนะครับส่วนใครมองหาฟิล์มติดรถยนต์นึกถึงลาบิน่าฟิล์มดิจิตอลนี่นะก็ชื่อดังอยู่แล้วนะครับตอนนี้เขามีการออกฟิล์มเพื่อรถ EV รถไฟฟ้านี่นะครับก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ในทุกช่องทางเลยจะเข้ามาที่เว็บไซต์หรือว่าติดต่อเบอร์โทรศัพท์ตามที่ขึ้นอยู่อย่าลืมบอกว่ามาจากผมนะครับเผื่อเขาจะให้ส่วนลดด้วยแล้วก็ใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมก็ติดต่อ inbox หรือว่าอีเมลมาหาผมได้เหมือนเดิมนะครับ เรื่องแรกเดี๋ยวเรามาทยอยดูดีลขาออกกันก่อนนะค่อยไปว่ากันถึงดีลขาเข้านะครับก็มิคิวเฟรครับตัดสินใจเลือกย้ายไปอยู่กับแลนส์นะคือมีหลายทีมมากๆเลยที่อยากจะได้ตัวเขานะครับไม่ว่าจะเป็น PSV ไอโฮเฟน เรอัลโซเซดัดเรอัลเบติสนะแล้วก็ สโมสรเนี่ยให้เฟรเป็นคนเลือกนะครับว่าน้องจะไปอยู่กับทีมไหนนะหลักๆที่สาเหตุที่เขาเลือกแลนส์ก็อาจจะเป็นเพราะได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงว่าไปเนี่ยคุณมีพื้นที่ในทีมแน่นอนนะไม่ได้มาแล้วนั่งตูดด้านนะครับก็บาร์ซ่าตอบรับค่าตัว 12 ล้านยูโรถือว่าเป็นการทำกำไรนะครับเพราะว่าซื้อเขามาเนี่ยเพียงแค่ 4 ล้านยูโรเท่านั้นเองนะก็ถือว่าเป็นการขายได้ถูกกว่าต้นทุนนะมีส่วนแบ่ง sell on clause ครับถ้าเกิดในอนาคตภายภาคหน้าเฟรไม่ได้ย้ายกลับมาอยู่กับบาร์ซ่าแต่ย้ายไปทีมอื่นเนี่ยบาร์ซ่าก็จะได้ส่วนแบ่งจากการขาย 25% แล้วก็มี buyback clause นะครับก็คือเงื่อนไขการซื้อกลับได้ในราคา 35 ล้านยูโรหลายคนถามว่าทำไมแพงจังเลยนะ buyback เนี่ยใส่ถูกๆไม่ได้หรอผมว่าทางฝั่งแลนส์เขาก็คงไม่ยอมนะเพราะเขามองว่าเฮ้ยพวกกูเนี่ยนะคือทีมที่เอามาปลุกปั้นนะ เอามาให้นักเตะได้พัฒนาฝีเท้ายื่นโอกาสในการลงสนามให้ถ้าเกิดวันดีคืนดีเนี่ยมันโด่งดังมันนะฟอร์มยอดเยี่ยมขึ้นมาคุณจะมาเซ็นในราคาถูกๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อย สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะครับก็ปกติมันก็จะอยู่ประมาณ 1-2 เท่านะจากราคาที่ซื้อมา 12 เนี่ยก็คือ 35 ก็คือ 3 เท่าโดยประมาณ นะครับเข้าใจได้ นะก็ขอให้โชคดีนะขอให้ฟอร์มดีแล้วถ้าเกิดว่าดีจริงๆเนี่ย35 ล้านยูโรก็คงไม่แพงจนเกินไปในวันที่เราคิดที่จะดึงเขากลับมานะครับไปแล้วนะเดี๋ยวรอวิกตอร์โรเก้ย้ายอย่างเป็นทางการเท่ากับว่าตอนนี้เราปล่อยออกไปนะกุนโดกันโรเก้ แล้วก็มาถึงคิวของมิคิวเฟรนะเมื่อวานนี้เรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยนะครับก็มี ข่าวนะจากบางสื่อนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันรายงานไม่ตรงกันนะบางสื่อเนี่ยก็บอกว่าการปล่อยกุนโดกันกับโรเก้ก็เพียงพอแล้วในการลงทะเบียนกับโอโมแต่บางสื่อก็บอกยังไม่เพียงพอนะแต่ว่าการปล่อยเฟรเพิ่มอีกคนหนึ่งเนี่ยทำให้สโมสรมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นว่าจะลงทะเบียนโอโมได้ทันนะครับก่อนเกมที่จะเจอกับแอตเลติกบิลเบาสุดสัปดาห์นี้ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเพราะว่าเรื่องนี้ผมก็ยัง confirm กับเพื่อนๆไม่ได้เพราะขนาดสื่อสเปนเองอ่ะแม่งยังรายงานไม่ตรงกันเลยอ่ะนะครับคนละทิศคนละทางอ่ะแต่ดิวขาออกเชื่อเหลือเกินว่า น่าจะมีมากกว่านี้ นะครับโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหลังเซนเตอร์แบ็กเนี่ยสื่อบอกว่าน่าจะปล่อยออกเพิ่ม นะครับเอาคนแรกก่อน เกลมองลองเล่นะก็โหค่าเหนื่อยสูง นี่คือปัญหาที่ทำไมเราถึงยังปล่อยลองเล่ไม่ได้นะครับก็คาราคาซังมาจนถึงทุกวันนี้คือตอนแรกเนี่ย นะเหมือนกับทางแอตเลติโกมาดริดครับ ใกล้ที่จะปิดดีลแล้วนะเป็นการยืมตัวแล้วก็พ่วงออปชั่นเซ็นถาวรแต่ไปไปมามาทางฝั่งแอตมาดริดเขาจะไม่เอาแล้วนะครับเพราะว่าทางนู้นเนี่ยเขาหันไปหา คนนี้แทนครับดาวิด นะเฮงโก้ของทางเฟยนูร์ดนะแล้วสื่อ อย่างโกเอสปัญญาโดยผู้สื่อข่าวรูเบนอูเรียเนี่ยก็บอกด้วยว่าแอตมาดริดเนี่ยคือใกล้ที่จะปิดดีลแฮงโก้ได้แล้วในราคา 30 ล้านยูโรซึ่งถ้าเกิดเขาเซ็นกองหลังคนนี้ได้สำเร็จ เขาก็จะไม่เอาลองเล่แล้วทีนี้จะไปออกในแง่มุมไหนนะครับอย่างที่เคยนำเสนอไปว่าบาร์ซ่าก็อาจจะต้องเปลี่ยนแผนใหม่นะคือเป็นการต่อสัญญาเพิ่มระยะเวลาจำนวนปีออกไปสัญญาของลองเล่เนี่ยเหลือถึงปี 2026 นะก็คืออาจจะบวกเพิ่ม 2 ปีหรือ 3 ปีเพื่อซอยค่าเหนื่อย ให้มันลดน้อยลงนะครับมันก็จะทำให้การย้ายทีมของเขาเนี่ยเป็นไปได้มากขึ้นนะไม่มีทีมไหนเอาเลยนะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับคือถ้าปล่อยลองเล่ออกป่านนี้การลงทะเบียนกับโอโม่มันเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้ว นะมีทีมจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยติดต่อเข้ามาแต่ลองเล่บอกไม่ไปจะขออยู่ในยุโรปโอ้โห ก็กลายเป็นความยากไปอีกเนี่ยผมว่าบาร์ซ่าผิดแผนตรงนี้ นะที่ยังปล่อยลองเล่ไม่ออก ก็เลยต้องทำให้คนอื่นเนี่ย มารับเคราะห์แทนนะเผลอๆถ้าปล่อยลองเล่ไป กุนโดกันอาจจะได้อยู่ต่อก็ได้ใครจะไปรู้ นะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นนะ1จาก2คนจะต้องมีการย้าย นะครับนั่นก็คืออันเดส คริสเซนเซนหรือไม่ก็เอริกกาเซียนะจากการรายงานของทั้งเคราร์ดโรเมโลแล้วก็มุนโดเดปอร์ติโบนะครับเขาบอกเลยว่าจะต้องมีคนใดคนหนึ่งใน2คนนี้ย้ายออกแน่ๆฝั่งของคริสเซนเซนนะครับบาร์ซ่าก็เปิดรับฟังข้อเสนอนะจากทีมต่างๆทีมไหนอยากได้ลองติดต่อเข้ามายื่นซื้อดูแล้วก็ตั้งค่าตัวเอาไว้ค่อนข้างถูกนะครับ25ล้านยูโร นะคือถ้าขายได้อะยังไงมันนับเป็นกำไรอยู่แล้วเพราะบาร์ซ่าเซ็นมาฟรีจากเชลซีนะโดยไม่มีค่าตัวนะครับ25ล้านยูโรเนี่ยนะเขาบอกโอ้โหราคาน่าจับจ้องมากๆนะถ้าเป็นราคานี้จริงๆเนี่ยมีหลายทีมเลยที่อยากจะได้รวมไปถึงทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียด้วยแต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าคริสเซนเซนเนี่ยเขามีความตั้งใจที่อยากจะย้ายออกหรือเปล่า ส่วนเอริกกาเซียนะเห็นมีข่าวแว่วๆนะครับว่าจิโรน่าเนี่ยนะ กำลังพยายามในการเซ็นสัญญากับกาเซียอยู่บาร์ซ่าก็ตั้งราคาไว้ประมาณสัก 15 ถึง 20 ล้านยูโรนะถูกกว่าคริสเซนเซน นะครับดีลนี้ก็จะนับเป็นดีลกำไร 100% เหมือนกันนะเพราะว่าเราได้เขากลับมาจากแมนซิตี้แบบไม่มีค่าตัว เนี่ยบาร์ซ่าจะปล่อยเพิ่มนะครับไม่คริสเซนเซนก็กาเซียซึ่งถ้าถามผมนะ โอ้โหก็ เลือกยากเหมือนกันนะครับแต่ถ้าต้องกั้นใจจริงๆเนี่ยผมอาจจะ ขอเลือกปล่อยคริสเซนเซนเพราะว่าผมมองเรื่องของอายุการใช้งานเป็นหลักนะครับคือกาเซียเนี่ย ยังอายุน้อยนะเพิ่งจะ20ต้นๆยังใช้งานได้ยาวๆแต่ว่าคริสเซนเซนเนี่ยมันเท่าไหร่ละ20น่าจะ27โดยประมาณเดี๋ยวขอเช็คก่อน นะครับคือให้ความสำคัญเรื่องอายุของนักเตะ28แล้ว นะก็กำลังแบบจะเลยวัยพีคไปแล้วนะจะต้องเป็นการขายคริสเซนเซนแล้วก็เก็บกาเซียเอาไว้นะแต่ว่าในโลกความจริงมันอาจจะสวนทางกันก็ได้กาเซียอาจจะย้ายแล้วคริสเซนเซนอาจจะอยู่ ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับรวมไปถึงลองเล่ด้วยว่าจะปล่อยออกได้ไหมนะ แล้วก็ มีรายงานจากทางรีเลโบนะครับโดยผู้สื่อข่าวอเล็กซ์ปินตาเนลนะบอกว่าไอ้ที่เราสงสัยกันเนี่ยว่าเฮ้ยทำไมบาร์ซ่าไม่คิดที่จะขายเฟรันตอเรสไม่เป็นความจริงนะครับคือบาร์ซ่าอยากจะขายเฟรันตอเรสมากๆนะเนี่ยครับสื่อบอกว่าพยายามที่จะขายนะเปิดรับฟังข้อเสนอจากทีมอื่นเลยแล้วก็มีทีมจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยอยากได้ตัวด้วยนะพร้อมจะจ่ายค่าตัวเพื่อดึงตัวไปก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินข่าวกับนิวคาสเซิลนะหรือเป็นแอสตันวิลล่าแต่ ก็ยังคงย้ำคำเดิมครับว่าตัวของเฟรันเนี่ยไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากบาร์ซ่าเลยแม้แต่นิดเดียว นะครับไม่เคยอยู่ในหัวเขาเลยนะเขาอยากจะอยู่กับบาร์ซ่าเขาอยากจะประสบความสำเร็จกับสโมสรแห่งนี้ เท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะปล่อยนะคืออยากปล่อยใจจะขาดแล้วอะแต่นักเตะไม่ย้าย นะครับอ่ะนี่คือบรรดาดีลขาออกต่างๆนะที่เดี๋ยวเราต้องติดตามดูในอีกประมาณ1สัปดาห์ที่เหลือ นะครับผมเชื่อนะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการปล่อยออกเพิ่มเติมแน่ นะทีนี้มาดูดีลขาเข้า นะครับ Diario Sport ครับบอกว่านอกเหนือจากการพูดคุยเรื่องสัญญาส่วนตัวกับเฟเดริโก เคียซ่าบาร์ซ่าเนี่ยได้มีการเหมือนแยบๆนะครับข้อเสนอเบื้องต้นไปให้กับยูเวนตุสแล้วก้อนแรก นะเป็นการจ่ายเงินต้นนะครับเปิดด้วย9ล้านยูโรบวกกับ add-on อีก4ล้านยูโรรวมเป็นค่าตัวเนี่ย13ล้านยูโรโอ้โห คือมึงก็ยื่นไปถูกเกินนะคือยูเว่เนี่ย เขาอยากได้ขั้นต่ำ15 ล้านนะครับเพราะว่าเขาซื้อมาแพงนะดึงมาจากฟิออเรนติน่าเนี่ย60 ล้านยูโรแต่ว่าเขาบอกด้วย ข้อจำกัดหลายอย่างนะแล้วเคียซ่าเองก็ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของยูเว่แล้วเขาอาจจะยินยอมรับข้อเสนอถูกๆก็เป็นไปได้ นะคือตอนนี้เขาบอกค่าตัดจำหน่ายของเคียซ่าเนี่ย นะเหลืออยู่ที่12 ล้านยูโร นะก็คือเอาจำนวนสัญญามาหารจากตัวเลขค่าตัวที่เขาซื้อมาจากฟิออเรนติน่าเพื่อลงทะเบียนนะเหลืออยู่12 ล้านเขาก็อาจจะปล่อยให้บาร์ซ่าราคานี้นะครับ9ล้านบวกกับ add-on 4รวมเป็น13นะตัวนักเตะครับเปิดรับไอเดียในการย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่านะฝั่งเกาโชเมคาโต้สื่ออิตาลีครับบอกว่ายูเวนตุสเนี่ยมีความกระตือรือร้นที่อยากจะปล่อยเคียซ่า ให้กับบาร์ซ่ามากๆนะเนื่องจาก ดูแล้วเนี่ยเป็นทีมเดียวเลยที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังณตอนนี้แล้วก็ตัวของเคียซ่าเองเนี่ยอยากจะย้ายไปเล่นให้กับทีมที่ได้ลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยอันนี้คือ request จากตัวของนักเตะเองนะครับต้องเป็นทีมในระดับ UCL เขาถึงจะยอมย้ายนะคือมีทีมอื่นเนี่ยติดต่อเข้าไปเหมือนกันแต่พอมันมีเงื่อนไขตรงนี้ที่ว่าต้องเป็นทีม UCL เนี่ยมันก็อาจจะเหลือเพียงแค่ไม่กี่ทีม นะครับอ่ะนี่ก็คือดีลที่น่าจะได้ลุ้นได้หวังมากที่สุดแล้วส่วนตัวเลขค่าเหนื่อยรายงานไปแล้วนะครับสื่อบอกว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ4 ถึง 4.5 ล้านยูโรต่อปีก็จะตกประมาณสัก 7-8 หมื่นหลังหักภาษีแล้วนะมันก็จะไม่ได้โอเวอร์จนเกินไปนะครับทีนี้กระแสแฟนบอลเนี่ยก็หลายๆคนชอบนะถึงขนาดไปบุกเคียซ่าในโซเชียลมีเดีย นะครับตามไปคอมเมนต์ใน IG นะใน ช่องทางส่วนตัวต่างๆเนี่ย นะบอก นะ come to Barcelona come to Barcelona come to Barcelona จนเคียซ่าเขาต้องจำกัดจำนวนคอมเมนต์น่ะ จากปกติเนี่ยเปิดแบบโอ้โห open เลยนะจะเข้ามาคอมเมนต์กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนก็ได้แต่ตอนนี้เขาปิดนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเข้ามาดูใน IG เขากลายเป็นว่าความคิดเห็นต่อโพสต์นี้ถูกจำกัดแล้วเป็นทุกโพสต์ นะครับก็อาจจะเหลือแค่เพื่อน นะหรือคนที่เขา ติดตามเนี่ยถึงจะสามารถคอมเมนต์ได้เพราะว่ามันเยอะเหลือเกินเยอะเกินไป นะก็ไม่รู้ว่าแบบจะมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าแต่เขาคงรำคาญเขาก็ปิดกั้นไปก่อนเลยตอนนี้ นะครับอ่ะก็รอลุ้นนะสำหรับเคียซ่าดูจะมี สิทธิ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับส่วนลาฟาเอลเลอาเมื่อวานนี้มีบทสัมภาษณ์นะคือสื่อเนี่ยเขาก็ไปจ่อไมค์ถามทาง จอห์นโจฟูลานีนะเป็น CEO ของสโมสรเอซีมิลานนี่คนนี้ในภาพเล็กๆนะครับ จอห์นโจฟูลานีนะเขาก็ตอบ นะคือนักข่าวถามบอกว่าเอ้ยมันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นไหม นะเลเอากับบาร์ซ่าเนี่ยนะครับฟูลานีเขาบอกว่าเลเอาจะไม่ย้ายออกจากเอซีมิลานในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนบาร์เซโลน่าน่ะหรอไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นเลยเขาจะไม่ย้ายทีม 100% ถ้าเกิดเลเอาขอย้าย เขาถึงจะได้ย้ายแต่จนถึงณตอนนี้เนี่ยเราไม่เคยได้รับคำขอในการย้ายทีมจากตัวเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียวผมคิดว่า ข้อความของผมเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว ว่าเลเอาจะไม่มีการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เขาเน้นย้ำว่าเป็นซัมเมอร์นี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตภายภาคหน้าเนี่ย มันจะมีสิทธิ์ที่เขาจะได้ย้ายหรือเปล่าคือมันไม่ใช่แค่บาร์ซ่าทีมเดียวนะ มันมีทีมอื่นที่เคยให้ความสนใจในตัวเขาเหมือนกัน นะครับอ่ะก็เป็นอันปิดประตูแต่แดดนะไปว่ากันใหม่ซัมเมอร์หน้าถ้าเกิดว่าลาปอต้าอยากจะได้จริงๆเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันนะครับแต่ว่าซัมเมอร์นี้ก็ เหลวเป๋วนะปิดประตูไปเลยนะครับมาดูชัวกานเซโลครับฟาบิโซโรมาโน่นะรวมไปถึงสื่อเจ้าอื่นๆนะครับอีกหลายเจ้าเลยรายงานตรงกันบอกว่าอัลฮีลาวครับได้ติดต่อไปหาแมนซิตี้นะเพื่อขอซื้อกานเซโลไปร่วมทีมแล้วถ้าเกิดอ้างอิงจากสื่อซาอุดิอาระเบียนะครับอาริยาดียาเนี่ยบอกว่าทางฝั่งอัลฮีลาวเสนอค่าตัวให้38ล้านยูโร เรียกได้ว่าสูงมากนะครับเพราะว่า จำได้เลยว่าตอนแรกที่มีข่าวจะใส่ เงื่อนไขบังคับซื้อกับบาร์ซ่าเนี่ยอยู่ที่25ล้านยูโรเท่านั้นเองไปไปมามานี่ให้เยอะกว่าราคาประเมินด้วยซ้ำแล้วก็ค่าเหนื่อยที่เสนอให้เนี่ยคือตกปีละ22ล้านยูโรนะฮะหรือว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ 423,000 ยูโร แน่นอนนะครับ มัน คือชนะบาร์ซ่าทุกทางจะไปสู้เรื่องค่าตัวก็สู้ไม่ได้ นะครับเพราะว่าบาร์ซ่าอยากจะขอยืมตัว แล้วก็ค่อยไปพ่วงออปชั่นในซัมเมอร์หน้าค่าเหนื่อยก็สู้ไม่ได้นะคือการเซโลอยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยได้แค่100,000ต่อสัปดาห์ ไปอยู่กับ อัลฮีลาวเนี่ยได้มากขึ้น4เท่าตัว นะคือในแง่ของความต้องการนักเตะเนี่ยเราก็ไม่ทราบได้นะแต่ว่าอ้างอิงจากสื่อบอกว่าใจจริงเนี่ยการเซโลก็ยังลังเลอยู่ว่าเขาจะไปเล่นให้กับอัลฮีลาวในซาอุดีหรือไม่ นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยยังคงอยากจะเล่นให้กับบาร์ซ่าหรืออยากจะอยู่ใน ยุโรปต่อไป นะ แต่ก็ยังไม่ปิดกั้นนะความเป็นไปได้นะครับก็รายงานจากทางวิกเตอร์นาบาโรนะเป็นสายข่าว ของทางโกเป บอกว่าจอร์จเมนเดสเนี่ยยังเป็นคนอยู่เบื้องหลังในดีลนี้อยู่นะครับก็เป็นตัวกลางในการพูดคุยให้กับฝั่งของแมนซิตี้นะเพื่อที่จะผลักดันให้เกิดการยืมตัวพ่วงกับออปชั่นบังคับซื้อนะแล้วก็ย้ำว่าต้องเป็นบังคับซื้อด้วย นะครับบาร์ซ่ายังพยายามอยู่เบื้องหลังอ่ะยังไม่ได้แบบหมดลุ้นซะทีเดียวเพราะว่าอัลฮิลาลเขาก็ยังไม่ได้รับไฟเขียวจากตัวของกานเซโล นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพลาดไปจริงๆนะไม่ได้กานเซโลเนี่ยก็จะมีชื่อของคนนี้นะครับรายงานไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่า วันนี้เนี่ยมีอัปเดตจากเคราโตเมโล นั่นก็คือเหมือนกับบาร์ซ่าเนี่ยได้ลองเชิงไปแล้ว นะติดต่อสอบถามไปยังอัลเมเรียนะครับก็จะขอเป็นการยืมตัวนะแล้วก็จ่ายค่ายืมตัวให้ก่อน เล็กน้อยนะประมาณสัก 4-5 ล้านยูโรเนี่ยเป็นค่ายืมแล้วก็ไปพ่วงออปชั่นในการเซ็นถาวรซัมเมอร์หน้าค่าตัวเขาอาจจะเบ็ดเสร็จเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ10ล้านยูโร นะถือว่าค่าตัวถูกมากๆนะครับสำหรับมาร์คบูบิล นะกองหลังวัย 21 ปีนะครับอยู่ในทีมชาติสเปนชุดคว้าเหรียญทองโอลิมปิก นะ ก็เป็นตัวเลือกรองลงมาจากกานเซโลอีกทีหนึ่ง ฝั่งอเมเรียไม่ปิดโอกาสในการปล่อยตัวนักเตะ นะครับ ทีนี้เขาก็มีคนทำสถิติเปรียบเทียบนะกับชูสกุนเด้ นะครับนี่มาร์คบูบิลเราจะเห็นนะสีฟ้าฟ้าม่วงม่วงเนี่ย นะเป็นของกุนเด้นะครับส่วนอีกสีหนึ่งเนี่ยเป็นของปูบิลนะจะเห็นความต่าง อันนี้คือเขาเปรียบเทียบ stat ในฤดูกาลที่แล้ว นะครับ ของกุนเด้เนี่ยมันจะไป ในเชิงของการจ่ายบอลเห็นไหมครับการ passing นะการเปิดคอร์ส ต่างๆแต่ว่าทางปูบิลเนี่ยจะได้เรื่องของการเล่นเกมรับเลยเนี่ย defense ล้วนๆนะครับเกมรับนี่อาจจะดูดีกว่ากุนเด้ด้วยซ้ำไปนะครับการดวลกับคู่แข่งนะการเล่นลูกกลางอากาศเพราะตัวเขาสูงอ่ะ191เซนติเมตร การ carrying นะครับก็คือการแบบเลี้ยงบอลการครองบอลดีกว่ากุนเด้ด้วยนี่ นะแต่ว่าสิ่งที่แพ้คือการเปิดบอล นะครับเปิดบอลออกบอลเนี่ยสู้กุนเด้ไม่ได้ ก็พอเข้าใจนะด้วยสรีระด้วยอะไรต่างๆของเขาเนี่ยเขามีความแข็งแกร่งนะคือตัวหนาตัวแน่นตัวสูงใหญ่อะนะมันก็จะเก็บบอลพักบอลดี นี่ นะครับแล้วก็โรเมโลบอกด้วยว่าถ้าเกิดบาร์ซ่ามีการเซ็นฟูลแบ็กเข้ามาใหม่ ไม่รู้แหละว่าจะเป็นปูบิลหรือเป็นกานเซโลนะครับเอ็กเตอร์ฟอร์สเนี่ยอาจจะถูกปล่อยยืมตัว นะปล่อยยืมนะไม่ได้ขายขาดปล่อยยืมเพื่อให้ น้องเนี่ยไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับโรเมโลบอกว่าฮันซี่ฟลิกเนี่ยไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวของฟอร์สสักเท่าไหร่นะในช่วง pre-season เนี่ยจะเห็นได้ว่าฟอร์สลงเล่นแค่2นัดเอง นะครับ ก็อาจจะด้วยเรื่องประสบการณ์อะไรต่างๆแหละมันอาจจะยังน้อยเกินไป นะนี่คือในแง่มุมของข่าว นะครับปิดท้ายเรื่องของไนกี้นะสรุปสั้นๆง่ายๆเลยสาเหตุที่ยัง ไม่บรรลุข้อตกลงกันสักทีหนึ่งนะทั้งที่มีข่าวมานานแล้วเรื่องของการต่อสัญญาได้เงินโบนัสก้อนโตนะคือมันโฮเอาไว้คือคุยกันอยู่จริงๆนะครับแล้วก็ใกล้ที่จะบรรลุแล้วแต่ที่ยังต้องชะลอหรือพักเอาไว้ก่อนเนี่ยเพราะว่าตอนนี้บาร์ซ่ากับไนกี้มีคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลกัน นะครับมีการฟ้องร้องกัน นะก็เดี๋ยวรอให้คดีความมันจบก่อน เขาก็จะกลับมาหารือกันในเรื่องของการต่อสัญญาเพิ่มเติมนะมีความแปลกหลายๆอย่างบาร์ซ่าณตอนนี้ แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็ คือเป็นการตอบกลับว่าสถานการณ์ของเรามันยังไม่กลับเข้าสู่สภาวะปกติไม่อย่างนั้นเนี่ยหลายๆอย่างมันคงจะได้ข้อสรุปไปนานแล้วนะครับการกลับเข้าสู่กฎ1ต่อ1ก็อีกเรื่องหนึ่งนะที่เรายังก็ไม่รู้นะประโคมข่าวมา 2-3 ตลาดแหละนะว่าจะกลับเข้าสู่กฎนู่นนี่นั่นคาเบียเตบาสก็ออกมาพูดเองนะครับประธานลาลีกาบอกว่าบาร์ซ่าใกล้มากๆแล้วแต่ก็ยัง ไม่ได้สักทีนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอตามข่าวกันต่อนะฝากกดไลค์ให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกิจกรรมฟุตบอลลุ้นรับเสื้อบอลแท้แล้วก็ของรางวัลต่างๆนะครับในช่วงที่มีฟุตบอลเตะเนี่ยกับทาง AW8 นะฝากเอาไว้ด้วยนะครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่าง นะลองติดต่อสอบถามเข้าไปได้เลยนะครับวันนี้เราไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ